มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ส้มตำอีกแล้วจ้ะ ตำบักหุ่ง ตำมะละกอจ้ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีมะเขือเทศ ไม่มีอะไรกัน แต่ปลาร้ามีแล้วล่ะ ตำใส่บักกอก มะเขือ เขือคืน เขือเหลืองๆเนี่ย ทำตามมีตามเกิดเพื่อนๆเอ้ย อยู่เมืองไทยก็ทานส้มตำทุกวัน เขือเทศก็ไม่มี ตำใส่พริกแห้ง แซ่บ ถั่วก็ไม่มีอะ ไว้ใส่มะเขือเหลืองอร่อย ใส่หมดแล้วมั้ง แซ่บ มานะเพื่อนๆจ๋า มาทานส้มตำด้วยกันจ้ะ ใส่พริกแห้ง 3 เม็ด โอ้ย เอาให้หมด ไม่ทิ้ง นี่ กินคนเดียว จานใหญ่ ต้มข้าวปุ้นอ่ะ มา มา มาเด้อ ส้มตำ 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 กากหมูก็ยังไม่มี ยังไม่ได้ออกไปหาเลย มีแค่นี้ก็ทานแค่นี้แหละ มะเขือ มะเขือลายลูกน้อยๆ เนี่ยอร่อย แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ กะหล่ำ กะหล่ำสดๆ ทีเนี้ย โอเคจ้า วันนี้ก็ตำมะละกอ ใส่มะเขือกรอบ เอ้ย มะเขือขื่น เดี๋ยวลองซิเป็นยังไง ใช้มือเลยนะเพื่อนๆ แซ่บ อยาก โอเคจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรมากมาย ส้มตำมะกอก อะ ก็เปรี้ยว นี่ มะกอก โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า เพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบาย